วันนี้จะมาพูดถึงเอเลี่ยนไคจูในกาเมร่ายุคโชวะกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ตัวที่หนึ่งไวรัส ไวรัสเป็นเอเลี่ยนลักษณะเหมือนปลาหมึกกล้วย โดย ไวรัสนั้นในยานที่เห็นเหมือนมนุษย์ก็คือพวกไวรัสปกติแต่ว่าแค่เอาเนื้อหนังของมนุษย์มาสวมใส่เพื่อพรางกาย มันได้มีไวรัสกลุ่มแรกที่เข้าไปแถวๆโลกแต่ก็โดนเต่าผู้พิทักษ์อย่างกาเมร่าพังยานไป ไวรัสตัวหัวหน้าที่ไม่ได้พรางกายเหมือนไวรัสลูกน้อง และ มีความสูงมากกว่าไวรัสทุกตัวในยาน ได้มากับ ยานของไวรัสกลุ่มสองและ ไวรัสกลุ่มที่สองก็ได้เสียสละรวมร่างกับตัวบอสทำให้มีขนาดใหญ่และเข้าต่อสู้กับกาเมร่า ตัวที่สองคีรอน คีรอนไคจูลักษณะมีหัวเป็นมีดสามารถปล่อยดาวกระจายใส่ศัตรูได้ ซึ่งมันได้มีฉายาที่เป็นผู้พิทักษ์ของดาวเทอร่า